Sekiguchi Tancho Showa นะครับ โทไซตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด เซน เพศยังไม่ชัดนะครับ ก็ เอ่อ จริงๆช่องเพศเนี่ยเหมือนตัวเมียนะครับ แล้วก็ เอ่อ บนตัวเนี่ยขาวจั๊วเลยนะครับ แต่ว่าบริเวณใบหน้าเหลืองนะครับ ก็ผมจะลงเป็นอันโนนไว้ก่อนนะครับ ก็เป็น ตันโจโชวาตัวเดียว นะครับในอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็เป็น ตันโจโชวาที่คุณภาพดำดีมากนะครับ ต้องบอกว่า ดำเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ถึงแม้ จะไม่ใช่ pattern ที่ดีที่สุดนะครับของตันโจโชวาเนี่ย แต่ว่าสังเกตดำที่ขึ้นขึ้นมาแล้วของเขานะครับ มีเรียกว่าเป็นน้ำเลยนะครับ มาจากโคนแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับ ถึงแดงเขาจะไม่ได้ เต็ม หัวนักนะครับ แต่ก็ เออผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยจะมีดำขึ้นมา ปิดบางส่วนนะครับ อาจจะแบบปิดคาดไปอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆตรงเนี้ยตอนแรกมันเป็นดำ เอ้ยเป็นแดงนะครับ แต่ว่ามันเหมือนไปโหม่งอะไรมาครับ ลองดูรอย รอยเป็นรอยแบบเหมือนรอยชนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เอ่อ ผมคิดว่าไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ แต่ผมคิดว่าดำสุดท้ายก็จะข้ามมาเป็นอย่างนี้นะฮะ <coughs> หรือไม่เผลอๆก็แดงก็จะฟิลขึ้นมาเต็มได้นะครับ งั้นตรงนี้ก็ มองข้ามไปได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าถึงจะไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้แล้วกันนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าฝั่งซ้ายของตัวปลาเนี่ย เป็นปลาที่มีลายดีเลยนะครับ ดำเป็นสี่ชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ย จะเป็นดำชิ้นใหญ่นะครับ ที่ต้องบอกว่า powerful มากนะ เวลา จบขึ้นมาเนี่ยก็ <coughs> ลายเรียกว่าไม่แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นลายที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เป็นตันโจโชวาคุณภาพนะครับ ก็ใครที่หาตันโจโชวานะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ครีบก็สวย นะครับ body โอเคนะครับ body เรียกว่าสมส่วนนะครับ น่าเลี้ยงนะครับ โมโตคุโระสองข้างพอดีพอดีนะครับ ก็ ผมให้ดูช่องเพจ <coughs> เออ เหมือนตัวเมียมากนะครับ กลมแล้วก็ตุย เอ่อลายดำด้านนี้ดีเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สี่ตอน แดงก็ โอเคนะครับ ถึงแม้ลายมันจะแบบ เอ่อ เล็กนิดนึงนะครับ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ หาตัวสวยๆยากนะครับไปญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยได้ ครับ ก็ตัวนี้ ยี่สิบ เจ็ดเซนนะครับเพศยังไม่ชัด จริงๆเนี่ยผมว่าเป็นตัวเมียได้นะ ก็เป็นดันโจโชวาตัวเดียวนะครับในอีเวนต์นี้นะครับก็ใครที่หาอยู่นะครับ คุณภาพดำดีมากดำแดงดีมากนะครับรูปร่างโอเคนะครับ ก็ลุยได้เลยนะครับ <coughs> ก็หัว สวยนะครับไม่ได้ใหญ่นักนะฮะแต่ก็ เซกิอุชิก็เป็นฟาร์มที่ทำแบบทำปลา ต้องบอกว่าเป็นปลาไซส์กลางเล็กกลางนะครับเขาจะทำได้ดี ไซส์ใหญ่ๆเขาเนี่ยน้อยนะครับดีๆน้อย เปอร์เซ็นต์ปลาดีเมื่อตอนที่แบบ ปลามีอายุเยอะๆขึ้นไซส์ใหญ่เขาเนี่ย ตอนนี้เรียกว่ายังไม่มากนะครับ แต่ของเขาจะได้เรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ลวดลายนะครับ เอ่อตันโจโชวานะครับจากเซกิกุชินะครับเอ่อ โคไซเต็มนะครับยี่สิบเจ็ดเซน เพศไม่ชัดขอบคุณมากครับ